ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการพยากรณ์ของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข8ครับอันได้แก่ 2488 2498 2508 2518 2528 2538 2548 ครับผมและระหว่างการพยากรณ์ได้แก่ช่วงเวลา 5 กันยายนจนไปถึงวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 เป็นการพยากรณ์รายเดือนประจำเดือนกันยายนนี้นะครับแต่ก่อนอื่นจะไปกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Love นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอเบิ้ลและทีมงานดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับเพราะจะได้พัฒนาและต่อยอดไปพร้อมๆกันถ้าพร้อมจะฟังแล้วขออนุญาต intro มาครับ การพยากรณ์ของคุณ8นะฮะเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดไม่ได้เอาดวงชะตาใครมาเป็นต้นแบบแล้วพยากรณ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก่อนจะไปนะฮะเราจะฝากไว้ให้กดติดตามกดไลค์กด love เพื่อเป็นกำลังใจหรือคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดให้กับหมอเบิ้ลและดูดวงโหราปัณยิ้มได้พัฒนากันต่อไปฝากไว้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการงานกันดีกว่าครับ การงานของคุณ8นะครับในช่วงต้นเดือนนั้นนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะเหนื่อยกับคนเต็มๆเลยนะครับในช่วงต้นเดือนจะเจอเรื่องของคนในที่ทำงานเป็นหลักเลยนะฮะไม่ว่าจะคนรอบข้างคนรอบกายจะเข้ามาทำให้มีปัญหาไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่วุ่นวายที่สุดเลยกับเรื่องคนรอบข้างรอบตัวคนนั้นจะเอาแบบนั้นคนนี้จะเอาแบบนี้จึงทำให้เกิดแรงกดดันเกิดขึ้นสำหรับคุณ8ขอให้คุณ8เบาใจวางใจด้วยนะครับอย่ากดดันตัวเองจนมากเกินไปจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงนะฮะแล้วเรามาต่อกันด้วยปลายเดือนนะครับสำหรับการงานสำหรับปลายเดือนนะฮะให้ระมัดระวังอย่างที่สุดนะฮะเพราะเนื่องจากว่าจะเกิดปัญหาหรือว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องเกิดขึ้นจะเกิดแรงกดดันหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความพ่อแง่แม่งอนระหว่างกันนั่นเองจึงทำให้ทุกอย่างดูย่ำแย่ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับขอให้คุณ8ใจเย็นๆเยอะๆเลยนะฮะเพราะระวังจะมีปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองครับ และต่อกันด้วยนะครับธุรกิจนะฮะธุรกิจการค้าหรือว่านักธุรกิจทั้งหลายผู้ค้าผู้ขายทั้งหลายนะฮะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับต้นเดือนนะครับคุณจะเจอในเรื่องของคนรอบข้างคนรอบกายไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนคนรักหรือคนรอบข้างที่เขาไม่มีบทบาทจะทำให้คุณนั้นบั่นทอนกำลังใจนะครับมันดูวุ่นวายไปหมดมันดูไม่ง่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นทำอะไรต่างๆนานาเยอะแยะแต่สุดท้ายไม่ได้เป็นรูปแบบของการเงินมามันจึงทำให้เหนื่อยเป็นร้อยเท่าหรือว่าเป็น2เท่านั่นเองนะฮะจึงทำให้จิตใจของคุณ8นั้นค่อนข้างจะรู้สึกแย่เพราะว่ามันเหนื่อยกับคนแต่เงินมันไม่เข้านั่นเองครับในช่วงปลายเดือนนะฮะเรียกได้ว่าเจอการเงินเต็มๆขายของไม่ค่อยดีนะครับยอดไม่โอเคเลยอาจจะมีบ้างแบบวันไหนได้ฟ ลุกบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่พอกับรายจ่ายที่เกิดขึ้นจึงทำให้ยอดขายในช่วงเดือนกันยายนปลายเดือนนี้ไม่ตรงเป้าไม่เข้าเป้าขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับทำไปเถอะฮะขยันเข้าไว้แล้วสุดท้ายจะได้มาเองถึงแม้มันจะไม่ดีแต่เราก็ทำดีที่สุดแล้วนั่นเองครับอย่าคิดมากในช่วงปลายเดือนกันยานะฮะ ต่อกันด้วยความรักดีกว่าครับความรักเรามาเริ่มต้นจากคนโสดสนิทเลยนะฮะช่วงต้นเดือนนะครับสำหรับเดือนกันยายนนั้นในช่วงนี้เนี่ยคุณ8นะครับต้องการที่จะมีใครสักคนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเข้ามาอบอุ่นใจนะฮะแต่มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะวุ่นวายกับคนรอบข้างคนรอบกายไปเยอะมากๆหรือคนที่แอบชอบอยู่หรือกับคนอื่นนะจนทำให้บางครั้งเนี่ยบางท่านไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักเลยหรือบางท่านก็คิดมากกับเรื่องความรักว่าคนที่เราตามจีบหรือว่าคนที่เราตามไปดูแลเนี่ยทำไมเขาถึงไม่สนใจเราเท่าที่ควรจะเกิดอาการน้อยใจเกิดขึ้นได้นะครับและปลายเดือนนะฮะระวังจิตใจเป็นที่สุดเพราะคุณเหมือนกับว่าโทษชะตาโทษชีวิตว่าเมื่อไหร่จะมีใครสักคนเข้ามาให้ความอบอุ่นความรักเหลือเกินอาจจะมีในเรื่องของความคิดความเครียดต่างๆกับความรักเพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดมากในเรื่องความรักนะครับปล่อยวางในช่วงเดือนนี้นะเดือนนี้ไม่เหมาะสมกับการมีคู่นะครับเพราะมีคู่แล้วจะทำให้แย่คนโสดควรจะโสดดีกว่าจะทำให้ชีวิตดีกว่าเยอะครับเรามาดูเรื่องความรักของคนมีคู่บ้างไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือว่าคุณแฟนหรือว่าคนที่คุยกันอยู่หรือคบหากันอยู่นะครับในช่วงต้นเดือนนี้นะครับคุณแฟนของคุณนั้นจะนำปัญหามาให้คุณหงุดหงิดเบื่อหน่ายเซ็งหรือเขาเข้ามาวุ่นวายนู่นนี่นั่นจนทำให้ใจของคุณ8นั้นรู้สึกไม่โอเคในช่วงนี้นะครับก็ขอให้ทำใจสบายๆปล่อยวางไปเถอะครับไม่มีอะไรหรอกฮะปล่อยให้เขาพูดปล่อยให้เขาเหนื่อยเพราะว่าเขาเจอเรื่องของเขามาก็มากพอเขาจึงมาวุ่นวายกับคุณ8นั่นเองครับและในช่วงปลายเดือนให้ระมัดระวังอย่างเป็นที่สุดอาจจะเกิดการพ่อแง่แม่งอนเกิดขึ้นเกิดในเรื่องของการที่น้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นหรือเกิดในเรื่องของความไม่เป็นเรื่องเกิดขึ้นโดยเฉพาะมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งและการพ่อแง่แม่งอนอย่างเป็นที่สุดขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับ เรามาต่อกันเรื่องของการเงินดีกว่าครับคุณ8จ๋าคุณ8ครับในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับการเงินค่อนข้างที่จะวุ่นวายแล้วก็จ่ายเยอะมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวกับคนในครอบครัวอยู่ๆก็มีเรื่องจะต้องจ่ายเยอะทีเดียวเชียวแหละจนทำให้การเงินของคุณนั้นค่อนข้างจะเก็บไม่อยู่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินอะไรไม่จำเป็นอย่าเพิ่งรีบใช้จ่ายถ้าฟังคลิปนี้อยู่นะครับเพราะจะเกิดปัญหาขึ้นได้และเรามาดูช่วงปลายเดือนนะฮะสำหรับการเงินของคุณ8นะครับในช่วงปลายเดือนนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะหืดขึ้นคอนะฮะเพราะการเงินไม่ค่อยจะเข้านะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของจุดที่จะต้องจ่ายเยอะเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือเรื่องที่จำเป็นจะต้องจ่ายโดยที่ไม่ได้ทันตั้งตัวไม่ได้ทันคิดไว้เกิดขึ้นนั่นเองจึงทำให้การเงินในช่วงปลายเดือนนั้นค่อนข้างที่จะต้องมีเรื่องจ่ายพอสมควรก็ขอให้ระมัดระวังเต็มที่ แต่ว่าอาจจะมีในเรื่องโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างเล็กๆน้อยๆสำหรับคุณ8นะครับไม่มากก็น้อยไม่มากก็น้อยแต่คิดว่าโชคลาภยังไม่เห็นสักเท่าไหร่ถ้ามีมาจริงๆก็นิดหน่อยเท่านั้นเองครับไม่ควรเสี่ยงเท่ากับว่าเดือนกันยายนนี้นะครับอย่าเสี่ยงดีที่สุดนะครับคุณ8เพราะจะมีแต่เสียไม่คุ้มเลยจริงๆครับสำหรับคุณ8นะฮะ เรามาต่อกันที่การเรียนดีกว่าครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาคุณ8ทั้งหลายนะฮะที่อยู่ในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรต้นเดือนนะครับวุ่นวายกับเพื่อนวุ่นวายกับคุณครูอาจารย์ทั้งหลายที่ยังคงวุ่นวายอยู่เป็นประจำนั่นเองจึงทำให้งานในช่วงต้นเดือนนั้นเยอะแยะมากมายทำไม่ถูกและใจก็ไม่นิ่งด้วยหงุดหงิดเหนื่อยกับปัญหาที่จะต้องเจอกับเพื่อนฝูงหรือกับอาจารย์ก็ตามทีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องกับเพื่อนกับฝูงที่อาจจะมีปัญหาระหว่างกันให้ระมัดระวังอย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาทะเลาะกันได้แล้วเรามาต่อในช่วงปลายเดือนกันยายนนะครับอาจจะมีปัญหาอย่างแรงขึ้นนะฮะหลังจากที่ช่วงต้นเดือนนั้นวุ่นวายแล้วกลางเดือนถึงปลายเดือนนี้นะครับอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าไม่เข้าใจกันหรือว่าไม่ลงรอยกันระหว่างนักเรียนกับอาจารย์หรือนักเรียนกับนักเรียนด้วยกันเองนั่นเองหรือเพื่อนฝูงของเรานะครับซึ่งอาจจะเกิดปัญหาขึ้นอันใหญ่ซึ่งอาจจะถูกดุจากการที่ส่งงานไม่ทันหรืออาจจะถูกตำหนิอะไรเกิดขึ้นก็ได้จากเรื่องที่เราไม่ทันตั้งรับไม่ทันตั้งตัวความลืมต่างๆของเราอาจจะทำให้ถูกตำหนิได้ในช่วงปลายเดือนนี้เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทและทำตามในสิ่งที่ครูอาจารย์ท่านสั่งไว้แล้วกันครับเพราะจะเกิดปัญหาขึ้นได้ง่ายมากๆสำหรับปลายเดือนนี้ครับ แล้วเรามาต่อกันเรื่องสุขภาพนะฮะสำหรับสุขภาพของคุณ8ในสัปดาห์นี้ในเดือนนี้นะครับต้นเดือนให้ระมัดระวังโรคติดต่อจากคนในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าโรคที่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์เบาหวานความดันต่างๆอาจจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนของเดือนกันยายนได้นะครับและในช่วงปลายเดือนให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุหรือว่าโรคอะไรต่างๆที่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวก็คือจากการพักผ่อนไม่เพียงพอจากความคิดความเครียดทำให้ร่างกายไม่สบายและส่วนที่จะป้องกันอันตรายที่สุดก็คือเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้นบางท่านอาจจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ด้วยซ้ำให้ระมัดระวังเรื่องความใจร้อนดีๆนะครับและให้ระวังตับถุงน้ำดีตาข้อและเอ็นตลอดชีวิตนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับสำหรับเดือนกันยายนไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เพราะว่าคุณจะเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวคนรอบข้างวุ่นวายกับคนเยอะมากๆและการเงินก็ไม่ดีด้วยเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องการเงินแล้วก็คนดีๆนะครับเพราะเขาจะนำปัญหามาให้กับคุณแปะทั้งเดือนเลยครับ เรามาดูเคล็ดลับนะฮะสำหรับเคล็ดลับของคุณ8นะครับควรจะทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำนะครับค่าน้ำของตามโรงเรียนสถานศึกษาวัดวาอารามหรือที่ต่างๆนะฮะรวมไปถึงนำน้ำปานะบริจาคนะฮะหรือว่าพระภิกษุสงฆ์นะครับหรือน้ำที่เอามาแจกลงทานก็ช่วยได้นะครับ และฮวงจุ้ยนะครับควรจะดูในเรื่องของกระแสลมเข้าบ้านนะครับหน้าบ้านจะต้องเปิดโล่งไม่มีอะไรติดขัดเพราะโชคลาภจะไม่เข้าหากของรกของเยอะในช่วงหน้าบ้านแล้วลมไม่เข้าบ้านแล้วก็เรียกได้ว่าการเงินไม่เข้าแน่นอนครับ และสุดท้ายนะฮะในเรื่องของปีนักกษัตริย์นะครับที่จะต้องระวังมี4ปีได้แก่เถาะระกาชวดมะแม่ครับและปีนักกษัตริย์ที่ดีใน3ปีได้แก่มะโรงมะเสงและฉลูจะดีขึ้นกว่าเพื่อนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคุณ8เดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะต้องระวังที่สุดเรียกได้ว่าถือว่าชงสำหรับคุณ8เต็มๆในเดือนนี้นะครับใครก็ตามเนาะที่ฟังอยู่ถึงตรงนี้นะครับก็ควรจะไปสะเดาะเคราะห์ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์นั่งสมาธินะครับใส่บาตรทั้งเดือนเลยครับ30วันติดต่อกันหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับโรงศพก็ได้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับคุณ8และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับหมอเบิ้ลเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้พัฒนาต่อยอดต่อไปสำหรับวันนี้ฝากไว้สุดท้ายสำหรับคิดดีพูดดีทำดีจะทำให้คุณ8ได้ดีแน่นอนครับหมอเบิ้ลเชื่อในตัวคุณ8ทุกคนฮะสำหรับวันนี้หมอเบิ้ลและทีมงานดูดวงโหราปัณยิ้มคงต้องไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ